ก็นี่เข้ามาทำหน้าที่ครั้งแรกเริ่มแรก ก็ต้องเรื่องสถานที่ก่อน เพราะว่า 7 ปีที่ผ่านมา ไม่มีผู้บริหาร ปลัดรักษาการครับ ก็สถานที่ก็ อยู่กันไป ตามอัตภาพนะครับ ซึ่งมีเฉพาะฝ่ายสภา กับข้าราชการประจำซึ่งมีปลัดรักษาการ สถานที่เรื่องบุคคลนะครับบุคคลปลัดรักษาการ ก็ต้องมาจัดทัพจัดองค์กรใหม่ นะครับ แต่ไม่มีนโยบาย เปลี่ยนแปลงคน เราจะปรับให้เข้ากัน ถือว่าทุกคนมีเจตนาดีหมด แต่อาจจะ แนวคิดหรือวิธีการไม่ตรงกัน ก็ วันที่2จะประชุมหัวหน้าส่วนครับเพื่อปรับแนวคิด ปรับทัศนคติ แล้วก็ จะสร้างวัฒนธรรมองค์กร ขึ้นมา เพื่อทำให้มีเป้าหมายเดียวกันนะครับเพื่อสู่บริการสาธารณะที่ดีครับ คือนโยบายของกลุ่ม ใช้คำว่านโยบาย 4D นะครับ คือโครงสร้างดี เศรษฐกิจดี สุขภาพดี สังคมดี 4D ครับ 4D คือโครงสร้างนี้ เนื่องจากว่า เทศบาลดอยสะเก็ดเป็นชุมชนเมือง โครงสร้างส่วนใหญ่ก็ถือว่าได้รับการดูแล อยู่ในสภาพที่ดี แต่ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเพราะว่า อย่างเช่นระบบรางระบายน้ำ น้ำขังนะเนื่องจากเป็นเขตชุมชนแออัด มีประชากร 5.3 มีพื้นที่ อยู่ 5.3 ตารางกิโลเมตร ประชากรก็ 3-4 พันนะ 3-4 พัน ก็เป็นปัญหาเรื่องการ ระบายน้ำนะครับกับการจราจร ก็อยู่ในสภาพชุมชนที่ ถนนแคบนะครับแต่มันเป็นศูนย์กลางเป็นไข่แดงของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ก็ค่อยๆปรับไปเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ด้านเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจก็เนื่องจากเป็นชุมชน เมือง เป็นพื้นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอ มีตลาดเก่านะครับ ประชากรส่วนใหญ่ก็ทำมาค้าขาย เป็นแม่ค้าแม่ขายในชุมชนในตลาดสดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นข้าราชการ นะมีเกษตรนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องบูรณาการกัน เพราะนั้นนี่ เรื่องอาชีพ เราก็จะมาปรับ เพิ่มทักษะ เพิ่มมูลค่าเพิ่ม นะครับ เพิ่ม จุดขาย อย่างตลาดชุมชน นะครับ ตลาดชุมชน เราพยายามจะทำตลาดชุมชน ในชุมชนที่ว่า เขามีตลาดนัด นะเป็นประจำทุกวันอังคารอยู่แล้ว แต่ตลาดชุมชนนี้ ก็เป็นวิถี ดั้งเดิมของคนนะครับ ของคนชนบท ถ้ามีจุดขายจุดบริการ มีที่รวมสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามพืชในชุมชน นะครับ ก็จะดูดี ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมีกิจกรรมนะครับ ส่วนอาชีพนั้นก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ร้านค้า ในชุมชนก็ไม่ค่อยห่วง ห่วงแต่เรื่องว่า ปัจจุบันโควิดนะห้ามออกบ้านห้าม นั่ง บริการอะไรทำนองนี้ครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาปัญหาของทั่วไปครับ เรื่องสุขภาพ เรามีโครงการ ก็เรียกโครงการ Caregiver นะ Caregiver นะครับ คือจะทำโครงการ มีอาสาสมัคร ดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะครับ หรือตั้งทีมอาสาขึ้นนะครับ จะทำ MOU กับสปสช.ซึ่งที่ผ่านมาไม่ได้ทำ นะครับ เราจะใช้พลังอสม.ดูแลพี่น้องเรานะครับ โดยประสานงานกับ โรงพยาบาลดอยสะเก็ด ศูนย์สุขภาพตำบลที่มีอยู่แล้วครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้ เยาวชน ห่างพ่อห่างแม่ ห่างวัด ห่างศาสนานะครับ แล้วห่างวัฒนธรรม เราจะดึง ชุมชนเยาวชน จากกลุ่มที่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเรียน ต่างๆสถาบัน จะหาเวลาวันหยุด หากิจกรรมให้เยาวชน ทำเพื่อมีส่วนร่วม ในชุมชน ในวัดในศาสนาและวัฒนธรรมดั้งเดิม ครับ เราจะสร้างศูนย์เด็ก ให้ มีมาตรฐานดีขึ้น เราจะเตรียม ลูกหลานเรา 3-4 ขวบนะครับ เราจะดูแลลูกหลานของชุมชนเรา นะครับให้พ่อให้ผู้ปกครอง มีความมั่นใจ ที่จะออกไปทำมาหากินเราจะดูแลลูกหลานเขา ให้ได้มาตรฐาน เทียบเท่ากับสำนักงานการประถมศึกษาครับ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าเรียนต่อในโรงเรียนอนุบาล ของสถานศึกษา ครับ